สวัสดีค่ะ เพื่อนๆในเพจณชานางฟ้าออนไลน์นะคะ วันนี้ณชาก็อยากที่จะเอาเรื่องราวที่ณชาไปเรียนรู้มาแบ่งปันนะคะ ใครที่ติดตามเพจนี้จะทราบว่าเพจนี้นะคะ จะสอนในเรื่องราวของการที่อยากที่จะให้ทุกคนนะคะมีชีวิตใหม่ที่ดียิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าเนรมิตชีวิตใหม่ไปด้วยกันนั่นเองนะคะ ปิ๊งนะคะ วันนี้ณชาไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนะคะ อารมณ์ที่ส่งผลต่อระดับคลื่นพลังเวทมนต์ค่ะ อารมณ์ที่ส่งผล ต่อระดับคลื่นพลังเวทมนต์นะคะ เราสามารถที่จะเสกสรรชีวิตใหม่ของเราได้นะคะ ถ้าเรารู้จักนะคะ ในเรื่องราวของความรู้ตรงนี้นะคะ หมายถึงว่านะคะ ถ้าสมมติว่าเราสามารถคงอารมณ์ของเราให้อยู่ในคลื่นของที่เป็นสีม่วงๆนี้นะคะ คลื่นของบนสุดเลยนะคะ จะอยู่ที่คลื่นที่ 700 ถึง 1,000 ถ้าเราสามารถคงอารมณ์ของเราได้ในสีม่วงนี้นะคะ เราจะสามารถเชื่อมต่อกับจักรวาลที่สมบูรณ์ หรือว่าเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในตัวเราหรือเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ หรือว่ามี พลังงานที่ช่วยเหลือเรานะคะ เพราะว่าทุกความต้องการที่เราส่งออกไป หรืออารมณ์ที่เราส่งออกไปนะคะ สามารถเป็นจริงในระดับที่เกินความคาดหมายได้นั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะสามารถคงอารมณ์ให้ถึง 700 ได้อย่างไร เรามาดูเลยนะคะ อารมณ์จริงๆแล้วจะมีตั้งแต่ 20 ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยววันหลังมาเล่าอารมณ์นะคะ ตั้งแต่ 20 นะคะ ซึ่งเราไม่ควรที่จะมีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเสกสรรชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ อารมณ์ที่เราควรจะต้องเริ่มมีนะคะ ก็คือให้เริ่มมีตั้งแต่คลื่นอยู่ที่ 310 นั่นเองนะคะ โอเค คลื่นอยู่ที่ 310 นะคะ ก็คือเราจะต้องมีความตั้งใจมุ่งมั่นค่ะ แล้วก็ 350 นะคะ จะอยู่ที่การยอมรับการยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีนะคะ แล้วก็อารมณ์ที่ 400 นะคะ จะมีสติสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่เสมอค่ะ อารมณ์ 500 นะคะ ให้เรามีอารมณ์รู้สึกรักใคร่นั่นเองนะคะ แล้วก็อารมณ์ 540 นะคะ ให้เรามีความสนุกสนานรื่นเริงค่ะ อารมณ์ 600 นะคะ เป็นอารมณ์สันติภาพค่ะ อารมณ์ 700 ถึง 1,000 นะคะ เป็นอารมณ์การรู้แจ้งแล้วก็ตรัสรู้ได้นั่นเองนะคะ ทีนี้อารมณ์ค่ะ ที่เราจะคงคลื่นความถี่ตั้งแต่ 310 ขึ้นไปนะคะ ก็คือเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ ขึ้นไปถึงสีม่วงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราคงอารมณ์ตั้งแต่ความตั้งใจมุ่งมั่นคือ 310 ขึ้นไปเนี่ย เราจะมีความลื่นไหลดึงดูดสิ่งดีๆต่างๆเข้ามาในชีวิตเป็นระดับพลังงานเชื่อมต่อกับจักรวาล เพื่อนำพาผลลัพธ์ที่ต้องการได้ดั่งใจค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ คงอารมณ์คลื่นนี้ตั้งแต่ 310 ขึ้นไปถึง 700 ให้ได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีชีวิตใหม่ที่ยอดเยี่ยมและเปี่ยมด้วยพลังค่ะ